รีวิวเรื่องบ้านๆกับคุณวอ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรีวิวเรื่องบ้านๆกับผมคุณวอนะครับวันนี้เราอยู่ในงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Focus สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Impact เมืองทองธานีฮแปดนะครับผมอยู่กับกลุ่ม Built to Build นะครับในปีนี้ว่าเขามาออกงานนี้เนี่ยจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆ มีแบบบ้านดีไซน์สวยๆ อะไรบ้างนะครับ คงต้องตามผมไปดูนะครับกับบูธของกลุ่ม Built to Build ในงานนี้ว่ามีอะไรบ้าง เชิญตามผมไปดูเลยครับไปครับ อ้าวสวัสดีครับคุณชัยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณชัยนะครับ คุณสุรชัยนิ่มสมบูรณ์
ครับ
นะครับ เป็นสถาปนิกอาวุโสของกลุ่ม Built to Build
ครับ
คุณชัยครับวันนี้ทางกลุ่ม Built to Build มาออกงาน รับสร้างบ้านและวัสดุ Focus สองพันยี่สิบสี่ นะครับถือว่าเป็นงานแรกของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ครับ
แล้วก็เป็นงานแรกของกลุ่ม Built to Build ด้วย วันนี้ทางกลุ่ม Built to Build มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษ แล้วก็มีดีไซน์บ้านอะไรที่จะบอกกับทางท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็แนะนำโปรโมชั่นของกลุ่ม Build to Build นะครับ
ครับ
ในงานนี้เรามีราคาบ้านเริ่มต้นที่ สองจุดสอง ล้านบาทจนถึง
อืม
ห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวโปรโมชั่นก็คือจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด ห้าแสนบาท
โอ้โหห้าแสนบาทนะครับ
ครับผม
อันนี้เยอะเลย
รวมถึงฟรีเข็มเจาะ
ฟรีเข็มเจาะนะครับ
นะครับแล้วก็เคลียร์จบทุกข้อจำกัด
โอเค คือทุกข้อจำกัดทุกปัญหาทุกอุปสรรค
ครับ
มาคุยที่บูธ
ใช่
ทางคุณชัยหรือทางทีมงานเคลียร์ให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ งานนี้ไม่ต้องพลาดแหละแบบที่บอกไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราไปดูตัวโปรโมชั่นแล้วก็ดูแบบบ้าน คุณชัยมีมีแบบบ้านสวยๆโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรเดี๋ยวพาไปชมกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราตามคุณชัยไปดูโปรโมชั่นเด็ดๆกับบ้านสวยๆของกลุ่ม
ได้ครับ
Built to Build กันครับ ไปครับ
ครับ
โอ้โหบูธสวยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายของแบบบ้านด้วย
ครับ
เอ่ออันนี้เป็นเป็นตัวแรก
ใช่ครับ ก็จะเป็นสองจุดสอง
อ่า
ล้านบาทนะครับ ตัวเริ่มต้น
สองจุดสอง ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับ
เป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ อันนี้แบบบ้าน
ใช่ครับแบบบ้านชั้นเดียว
ที่ผมเห็นนั่นคือเหลืองปรีดียาธรอันนี้เป็นแบบบ้าน ที่จำได้เป็นไฮไลท์
ไฮไลท์
แล้วก็เป็นแบบ best seller นะครับของกลุ่ม Built to Build นะครับเป็นแบบบ้านชั้นเดียว
ครับ
ราคา สองจุดสอง ล้านบาท
ครับ
นะครับนำมาลดพิเศษ
พิเศษในงานนี้เท่านั้นเลย
โอ้สำหรับคนที่ต้องการบ้านชั้นเดียวขนาดกระทัดรัดนะครับ ขนาด สองจุดสอง ล้านนี้ถือว่า ผมแอบกระซิบว่าต่ำที่สุดในในงานนี้แล้วนะครับลองมาดูนะครับจะมีแบบอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
ครับผม ครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับ
ครับ
นอกจาก สองจุดสอง ล้านบาทนะครับเราก็จะมี
อ่า อีกกลุ่มหนึ่ง
สองจุดเก้า ล้านตัวนี้ใช่ครับ
สองจุดเก้าล้านบาทขยับขึ้นมาหน่อยนึง
ก็จะมีสี่แบบใช่
นะครับ มีทั้งหมดอยู่กี่แบบครับ
มี สี่ แบบครับ
อืม
อ่า พื้นที่ก็ที่ดินตั้งแต่ สี่สิบ ตารางวาขึ้นไปนะครับผม
ครับ ครับ
ก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์
โอเค ผมดูตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์นะ แบบบ้านชงโค
ใช่ ครับ
นะครับ สองจุดเก้า ล้านบาทเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับดูแอบดูราคา ราคา สามจุดสี่ ล้านบาท มาเหลือ สองจุดเก้า ล้านบาท
ครับ
นะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ใหญ่นะครับ ในราคา สองจุดเก้า ล้านบาท เป็นแบบบ้านที่น่าสนใจแบบบ้านหนึ่งนะครับจำไว้ดีๆนะครับ
ใช่ฮะ
ชงโคนะครับ สอง จุดเก้า ล้านบาทกลุ่มต่อไปครับคุณชัยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นกลุ่ม สามจุดเก้า ล้านนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู สามจุดเก้า ล้านบาทกันคุณชัยเชิญครับเชิญครับพาผมไป
ครับ ครับผม อ่า ตัวนี้ฮะ ตัวนี้
อ่าอยู่ตรงนี้เองแหมผมก็สับสนนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับตรงนี้เลย ครับ
สามจุดเก้า อันนี้เป็นแบบบ้านไหนบ้าง
ครับ ตัวนี้เป็นแบบบ้านไอริสนะครับ
โอ้แบบบ้านไอริสนี่ดูเผินๆนี่เป็นสไตล์อังกฤษเลย
ใช่ ใช่ครับ มีกลิ่นอายอังกฤษ
มีกลิ่นอายนะก็ความเรียบง่ายนะก็เป็นกึ่ง
ครับ
contemporary นะครับสวยงามสำหรับคนที่อยากได้ดีไซน์ที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับกลุ่ม
ครับ
สามจุดเก้า ล้านมีกี่แบบครับ
มีอยู่ประมาณ สาม แบบนะครับในงานใช่ครับที่เรานำมา
โอเคสามแบบในงานมีสามแบบ สามจุดเก้า
ใช่ฮะ
ล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มอื่นอีกยังมีอีกไหม
มีครับผม ก็เดี๋ยวเชิญทางด้านนู้น
อ่าไปดูทางด้านนู้นกันไปนะครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ได้ครับ ครับผม
ครับอีกกลุ่มแบบบ้านหนึ่งจะเป็นแบบบ้านขนาดราคาเท่าไหร่ครับคุณชัย
ราคา สี่จุดสาม ล้านบาท
โอ้ สี่จุดสาม ล้านบาทมีกี่แบบครับ
มีอยู่ สาม แบบครับผม
มีอยู่สามแบบก็มีที่มองเห็นก็จะมีคาร์เนชั่นนะครับมีแก้วกาญจนาแล้วก็
ครับ
ฟูจิ
ฟูจิ
นะครับแต่ที่เราเห็นว่าโดดเด่นเนี่ยนะครับก็จะมีตัวคาร์เนชั่นเนี่ยนะครับเป็นสไตล์ modern contem นะครับราคา สี่จุดสาม ล้านบาทแต่พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเหมาะสมกับราคาที่ทางกลุ่มวิทยุมาทำโปรโมชั่น
ใช่ครับ
สี่จุดสาม ล้านบาทก็เป็นแบบบ้านกลุ่ม สี่จุดสาม ล้านบาทที่น่าสนใจอีกแบบบ้านหนึ่งนะครับ คุณชัยเดี๋ยวไปดู
เราไปดูนี่ครับ
มีอีกนะมีมีอีกกลุ่มมั้ยมีอีกขยับไปข้างๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ก็จะเป็น หกจุดเก้า ล้านบาทนะครับ จะมีอยู่ สี่ แบบที่เรานำมาจัดในงาน
ตอนนี้เราขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
จากเมื่อกี้ สี่จุด
สี่จุดสาม
สี่จุดสาม มาเป็น หกจุดเก้า
หกจุดเก้า
นะครับเราก็มีความหลากหลายของราคาที่มาทำโปรโมชั่นแล้วก็มีความหลากหลายของราคาบ้านมีความหลากหลายของสไตล์นะครับนี่หน้าตานะครับไอตัวเอสเตอร์นี้ก็สวยสไตล์
ครับ ครับ ใช่ครับ
modern นะครับ
โมเดิร์น
ก็เป็นสไตล์แบบบ้าน modern contemporary ซึ่งก็เป็นแบบบ้านที่ยอดนิยมแล้วก็ไม่เสื่อมคลายในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับราคา
ใช่ครับ
หกจุดเก้า ล้านบาทนี่ก็เป็นกิมมิคนะครับสี่หลังที่นำมา
นำมาในงาน
ทำโปรโมชั่น
ใช่ฮะ
หมดหรือยัง
อ่า เดี๋ยวเรามีอีก
มีอีกยังไม่หมดครับอย่าเพิ่งคิดว่าหมดแล้วคุณชัยยังมีหมดอีกยังไม่หมดอีกอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
กลุ่มนึง ใช่ครับ ใช่ครับ มีครับ ใช่ครับ
ครับ ครับโอ้โหผมแอบมาดูในอีกกลุ่มหนึ่งราคาหนึ่งที่คุณชัยพามาดูนี้เป็นกลุ่มราคา สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้าน
ใช่ครับราคาพิเศษ
โอ้โหหลังใหญ่ๆกันเลยนะครับดูมีเทียมร่มมิตรนะครับมีอังรีดูดัง
อังรีดูนัง
แล้วก็มีบุรีพิรมสามหลังราคาเท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านราคาแบบต้องบอกว่าหลังเบิ่มๆหลังใหญ่ๆและสไตล์นะครับแต่ละแบบ ดูมีความหลากหลายสไตล์นะครับชอบแบบไหนมาแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ใช่ครับผม
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วยังมีกลุ่มราคาอื่นอีกไหมครับคุณชัยครับที่กลุ่ม Build To Build เอามาทำโปรโมชั่นในงานนี้
ก็จะมีเป็นกลุ่มบ้านหลังใหญ่ของกลุ่ม Built To Build เลยครับ
หลังใหญ่ หลังใหญ่นี่ขนาดไหนครับผมดูขนาดนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
หลังใหญ่ ครับ
ยังมีใหญ่กว่านี้อีก
มีใหญ่กว่านี้อีก
โอเคงั้นพาผมไปชม
ใช่ครับ ได้ครับผม
โอเคเราไปดูกันครับ
ครับ
อันนี้เป็นดีไซน์บ้านหลังใหญ่ อันนี้มาทำโปรด้วย
ใช่ครับนำมาร่วมจัดโปรด้วยครับ
หลังใหญ่ๆนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้าน
ท่านผู้ชมครับ
นะครับ
ราคา ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้าน บ้านหลังใหญ่ๆ ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
ก็ยังมาทำโปรโมชั่น ให้กับทางกลุ่ม Build to Build นะครับในงานนี้นะครับนี่ผมจึงจะบอกว่าพลาดไม่ได้
ครับพลาดไม่ได้
คุณชัยครับ นอกเหนือจากตัวนี้เนี่ยนะครับเรามีเวลาเรามีจำกัดนะครับ ทางกลุ่ม Build to Build มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษ มีแบบบ้านอะไรพิเศษอีก อยากให้สรุปให้ท่านผู้ชมฟังว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่นในงานนี้อีกนะครับ
ครับก็ในงานนี้เรามีนำแบบบ้านมากว่า หกสิบ แบบที่มาร่วมจัด
ครับ
โปรในครั้งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนลดสูงสุดเนี่ย จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะครับสูงสุดถึง ห้าแสน บาท
ห้าแสนบาทนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ
ใช่ครับรวมถึงฟรีเข็มเจาะนะครับฟรีเข็มเจาะแล้วก็เคลียร์จบทุกข้อจำกัด
แล้ว โอเคนะครับมีแบบบ้านมากกว่า หกสิบ แบบที่ทางกลุ่มริวมาในงานนี้ที่สำคัญจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นมูลค่าสูงสุด
ครับ ใช่
ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็เคลียร์จบ
เคลียร์จบ
หมดทุกปัญหา
จบทุกปัญหา
ไม่รวมเข็มเจาะที่มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ เรางานนี้มีวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับใจเน้นย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ครับในงานนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ก็คือวันนี้แหละวันเสาร์นี้ยันอาทิตย์หน้านู้น
ใช่ ถูกครับ
นะครับมีทุกวันนะครับจัดทุกวันที่เมืองทองธานี
ครับ ใช่ครับ
ที่ฮอไหนครับ
ที่ Impact เมืองทองธานี ฮอแปด
ฮอแปดนะครับอย่าลืมเน้นย้ำฮอแปดเข้ามาปุ๊บพบกับกลุ่ม
ครับ
Build to Build บูธของกลุ่ม Build to Build ที่ด้านหน้าเลยไม่ต้องเดินหาที่ไหนนะครับ
ใช่ฮะ
เราคงจะ แนะนำให้ทางท่านผู้ชมเข้ามาในงานนี้นะครับใครสนใจจะสร้างบ้านเริ่มต้นของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแนะนำ แบบบ้านพิเศษของกลุ่ม Build to Build ต้องเข้ามานะครับอย่าพลาดนะครับ
ครับ
คุณชัยกับทีมงานก็จะ
พร้อม
เตรียม
ใช่ครับ
ให้บริการอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณชัยนะครับคงต้องขอลาไปก่อนกับบูธ
ใช่ครับ
Build to Build นะครับที่มีความสวยงามนะครับโมเดิร์นมากๆเลยแล้วเราเจอกันที่บูธกลุ่ม Build to Build นะครับ
ครับผม
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ครับ
เจอกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ